สวัสดีจ้า Hello 大家好， 嚟整木瓜沙律俾大家睇。 มาจ้า มาตำส้มตำจ้า ตำส้มตำกินด้วยจ้าพี่น้องมา ตำส้มตำจ้า ส้มตำ วันนี้ตำส้มตำปูปลาร้า วันนี้จะกินส้มตำจ้า มาตำส้มตำให้เบิ่งพี่น้อง ไม่มีคลิปอะไร ก็มาทำคลิปตำส้มตำนี่แหละ ใส่กระเทียมเข้าไป ตามด้วยพริกขี้หนู แล้วก็พริกกะเหรี่ยง แล้วก็พริกขี้หนูแห้ง ใส่ผสมกันนะคะ โอเค แค่นี้ก็เผ็ดเลยจ้ะ กะว่าจะไม่เผ็ดมากนะ ก็เผ็ดอีกตามเคย 諗住啊，整唔辣啦，一樣咁辣嘅。 เผ็ดอีกจ้า เผ็ดอีกค่ะ เผ็ดอีกเหมือนเดิม ใส่พริกกะเหรี่ยงเข้าไป มันจะเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย จะ整木瓜沙律俾大家睇。 ตำส้มตำเด้อพี่น้อง ตำส้มตำเด้อ มาเด้อ กินส้มตำนำกัน 我整咗呢個米線，淥咗米線啊，同埋一齊木瓜沙律一齊食嘅啊。อันนี้ลวกขนมจีนไว้จ้ะ จะมากินกับส้มตำ ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลกันกระเด็น ใส่น้ำตาลกันกระเด็นนะคะ ไม่มีชูรสใส่หรอก <laughs> ตำเนี่ย เวลาทำกับข้าวเนี่ยจะใส่ชูรสหรือไม่ใส่รสชาติก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ฉันเลยไม่ทำกับข้าวไม่ค่อยใส่ชูรส เพราะว่าบางทีฉันก็กินชูรสนะ บางทีนะ มีคนบอกว่าตำส้มตำไม่ใส่ชูรสมันจะอร่อยได้ยังไงอะ ทีนี้อาศัยน้ำปลาร้าจ้ะ อาศัยน้ำปลาร้า เพราะว่าน้ำปลาร้ามันนัวแล้วไม่ต้องใส่ชูรสจ้ะ มาจ้า เรามาตำกันเลยจ้า เมื่อสมัยในตอนเด็กๆ ก็ไม่ได้กินชูรสหรอก ที่บ้านฉันไม่มีเงินซื้อชูรสกิน <laughs> ก็กินเคยแล้วนะ กินรสชาติ กินแบบไม่ใส่ชูรสอะ โอเค ตำประมาณนี้แหละ แค่นี้ก็เผ็ดแล้ว ก็ไม่ต้องโหหลากกันละ แค่นี้ก็เผ็ดตายแล้ว มาใส่มะละกอ อันนี้ตำสองรอบ เดี๋ยวจะเหลือไว้ลูกสาว ตำสองรอบ อันนี้ตำตัวเองกินก่อน ตำให้ตัวเองกินก่อนตอนเนี้ย เดี๋ยวเหลือไว้ลูกสาว เดี๋ยวตำอีกรอบนึง ตอนนี้ตำกินก่อนจ้า ตำกินเองก่อน เอาใส่น้ำตาลปี๊บซะหน่อย ใส่ทั้งน้ำตาลทรายทั้งน้ำตาลปี๊บ จะไม่เน้นหวานนะ จะไม่เน้นหวานจ้ะ ลดความหวานนิดนึง เอาตำเข้าไป วันนี้ก็จะตำปูปลาร้า ตำปูปลาร้าจ้า ไม่ได้กินมานานแล้วแหละ ไม่ได้กินส้มตำมาเป็นอาทิตย์แล้ว จักสิกินอิหยัง หาแนวกินบ่พ้อ บ่มีแนวกิน แนวกินก็มีอยู่ แต่ว่ามันจักสิกินอีหยัง ของกินก็ไม่อดไม่อยากหรอก แต่ไม่รู้จะกินอะไรแค่นั้นเอง ตำส้มตำดีกว่า เอากระเด็นเข้าตาซะแล้วเนาะ บาจ้างมาใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศซื้อมาลูกเล็กๆ เนี่ย เนี่ยสำหรับมันเหมือนกับเชอร์รี่ ลูกเล็กๆ เนี่ยอร่อยมากเลยนะ หวาน แพงเนี่ย ไปซื้อมาแพง เขามากินแบบผลไม้ไง เราที่ฟันเขียวเราเฮ้ยละ 今日整乜嘢啊？上次今日整木瓜沙律啊。 ใส่มะนาว 落啲青檸落去啦。 มะนาวก็มีบ่หลาย มีอยู่สองลูกมะนาว เก็บไว้ตำให้ลูกสาวลูกหนึ่ง ตัวเองก็ใส่ลูกเดียว เดี๋ยวมันไม่พอเปรี้ยวหรอก เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมะนาวมาใส่ น้ำมะนาว เดี๋ยวไปเอาน้ำมะนาวก่อน น้ำมะนาวนี่มันไม่มีกรดไงน้ำมะนาวเนี้ยมันเป็นของอิตาลี มันไม่มีกรด มันไม่มีกรดของความเปรี้ยวมันไม่มีกลิ่นมันไม่มีกลิ่นไง มันเหมือนกับน้ำมะนาวนี่แหละ ไปซื้อมา ของอิตาลี ของก็ดี ทีนี้ก็ใส่ปูเข้าไป ใส่ปูเค็มนะคะใส่ปูเค็ม โอ้มีอยู่สองตัว อยู่สองตัว ทำไว้ตัวหนึ่งเก็บไว้ลูกสาวตัวหนึ่ง มาจ้ามาใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้า4 ช้อนเดี๋ยวใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่ง น้ำปลานิดนึง โอเคใส่น้ำมะนาว หลอดที่ยูโรหลอดที่แช่งเล้งหลอดเฮ้ย เน้นเปรี้ยวแล้วกันนะหวานเปรี้ยวนำหวานแล้วกันโอเค มาจ้ะ โอ้ยหอมมากเลย โอ้เพิ่งอะมันโตหอมปลาร้า หอมปลาร้า ปลาร้านี้ใช้ปลาร้าของ แม่อีพิมพ์ใช้ปลาร้าของแม่อีพิมพ์ รับรองอร่อยเนี่ยฉันซื้อมาเนี่ย ไม่ค่อยมีขายหรอกนะ กว่าจะได้มากินเนี่ย รับรองอร่อยจ้ะใช้ปลาร้ายี่ห้อนี้ ปลาร้าหอมหอม ตำส้มตำอร่อย ซื้อมาไว้ตำส้มตำ ถ้าจะเอามาแกงก็อีกยี่ห้อหนึ่ง อร่อย อร่อยแล้วอร่อยแล้ว perfect perfect อร่อยแล้วจ้ะ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด โหลากโหลาก เก่งหลากเก่งหลาก ใส่จานจ้ะพี่น้องใส่จาน อร่อยมาก อร่อยแซ่บอีหลี ได้ปลาร้ามาปลาร้าอย่างดีนะ ปลาร้าแซ่บแซ่บปลาร้า ปลาร้าแม่อีพิมพ์ อร่อยจริงของข้าวอร่อยจริง มาโฆษณาก็ซะเลย นี่ได้แล้ว <coughs> โอเค นี่จ้ะ ส้มตำ มาแซ่บๆ อร่อย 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 ไม่ได้ใส่ เขาเรียกอะไร มะกอก ไม่ได้ใส่มะกอก แต่รสชาติเหมือนใส่มะกอกนะ เนี่ย รสชาติเหมือนตำใส่มะกอกเลย อร่อยจ้า หมูเสกอ่ะ โอเคเก๊กอ่ะ มาเด้อจ้า มากินด้วยกันจ้า